เช้า วันพฤหัส ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ เราอยู่ที่คอสตาแซนรีสอร์ทสิงคโปร์ครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ชาวสิงคโปร์เขาชอบจัด บาร์บีคิวกันนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ ก็เป็นที่นิยมมากๆนะครับ วันนี้เราจะไปที่ Universal กันเป็นสวนสนุก นะครับ คงสนุกสุดๆไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ไว้ล้างจานเนี่ยนะครับ ไว้ทำความสะอาดเวลาเขาทานบาร์บีคิว กันเสร็จแล้วนะครับ รูปแบบรีสอร์ทเขาก็จัดได้ดีนะครับ คนไทยมาที่นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ Morning Morning ครับเด็กๆ Morning ครับคุณแม่ ไปไหนทีนไปไหน วัน นี้ก็ที่เดิมของเรา โอเคที่สุด อร่อยที่สุด ถูกที่สุดแล้วนะครับ ไม่วันนี้เราขึ้นรถเดินรถบัสครับ วันนี้เปลี่ยน feel หน่อย เบาๆหน่อย นี่ขนาดเบาๆนะครับ เนี่ยเต็มโต๊ะเหมือนเดิม เป็นไงป้าเอื้อย ร้อน
ร้อน
มันคืออะไรก็ไม่รู้อะครับ คืออะไรครับคุณครูนิด
มันคือแป้ง
ฮะ ฝันดีที่เกี่ยวฝัน
กินแล้วฝันดี
มิเฉียวฝัน ชิเฉียงฝัน โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ครับ
กินแล้วฝันดี
มันพ่อลองชิมหน่อย
อร่อย
ลองชิมหน่อย
แต่ว่าต้องใส่นี่นะ
ของเราคิดถึงสยามประเทศของเราครับ มีทักทายกันหน่อยไม่เอาเด็กๆออกมาลูก เด็กๆออกมา คุณย่ากำลังพูดธุระอยู่ Good morning คุณแหลมมายังครับ Morning สวัสดีด้วยค่ะลูก สวัสดีครับเก่งมาก Morning ครับ นี่คุณป้าอ๋อยกับคุณพี่นะ
สวัสดีครับกำลังฟังชีวประวัตินะคุณพ่อกำลังเลี้ยงวิธีการเลี้ยงลูก
ทุกๆเช้าที่ล็อบบี้ของรีสอร์ทนะครับ ทุกๆคนก็จะมาคอย ขึ้นรถหรือจะเดินทางไปวันไหนแต่ละวันนะครับ ที่นี่ในขณะที่รอคอยก็จะเอาสมุดบันทึกนะครับบันทึกเรื่องราวเมื่อวานที่เราไปไหนมาอย่างไรนะครับ ซึ่งเขาก็ทำค้างตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเด็กๆน่ารักมากนะวันนี้ใส่เสื้อสีส้มนะครับ
ดากัสการ์ นะมาดากัสการ์เป็นเรือยักษ์นะคะเรือยักษ์แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยที่แบบ ในหนังเนี่ยเขาจำลองมาจากหนังเลยนะคะถ้าใครดูหนังการ์ตูนเรื่องนี้นะคะที่มีสี่สหายมีอะไรบ้างคะ
มี
พี่จ๋ากับป้าอ๋อยก็ต้อง ทำหน้าที่นะครับ ทำมาหากินตามปกติกันไป bye bye พนักงานใส่เสื้อสีส้มอีกต่างหาก แล้วพูดภาษาไทยได้ใช้เงินไทยได้นะครับ
จ่ายตังค์ไหม โอเค ฮะ คอสเมติกดี
มีธงชาติไทยด้วยนะครับร้านนี้ประกาศเลยว่าคนไทยยินดีต้อนรับคนไทยถึงที่ Universal นะครับ ตอนนี้เป็นที่ช่องสำหรับขายตั๋วนะครับ รับตั๋วนะครับเพื่อจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราซักซ้อมนัดเวลากันก่อนนะครับว่าอะไรไปยังไงตรงไหนนะครับ ก็เด็กๆสนุกสนานมากนะครับ
ถ้าเข้าดูเช็คไม่ต้องรอคิวนะ
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ
ใส่แว่นตาดูนะคะ
มิติ เรากำลังเข้าไปในปราสาทเช็คนะครับ ในนี้มีหนัง4มิตินะครับ
ปราสาทกูแหลมเหรอ
Please keep all cameras, no photography allowed during the ride. Please keep all your cameras. Please keep all your cameras. Thank you. Please place our attention loose articles like cameras.
สนุกไหมลูก เมื่อกี้เนี่ย มันมีอะไรเยอะแยะที่ขาด้วยนะเด็กกำลังนั่งรถไฟมังกรนะครับ อ๋อนี่มันขบวนแหลมคมเลยนี่ อยู่ที่ปราสาทเชคครับ
โอ้มาสุดๆเลยมังกรแดง
ที่ไปดู หนังสี่มิติมาแล้วเรียบร้อย จุลศิษย์เห็นไหม เขาก็จัดระบบระเบียบอาหารแบบว่าโอเคมากนะครับ ดีมาก เป็น ไดโนเสาร์อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห noodle อาหารก็เซตนี้นะครับ มันเป็น ไอลาซัน บะหมี่ของคนมาเลเขานะครับ ก็เผ็ดๆหน่อย10 เหรียญ 50 เซนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูน้องๆเด็กๆเป็นไงบ้างครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ10 เหรียญ 50 เซนต์ โอเค อย่างภาคภูมิใจ ได้ gift set มาด้วย เป็นบล็อก รูปอะไรเนี่ยกูไม่รู้จักไอ้ตัวเนี้ย วิดีโอแคคเกอร์ปิ้งเงี้ยเหรอ คนละอันนี่นะอ๋อ อันเดียวกันใช่ไหม
Close the gate. Hey, Matt, keep a lookout.
But dry land's just a myth.
It's not a myth. I've been there. It's our salvation. We can all start new lives on dry land. But we have to hurry. The dekinetic smokers are
Smokers in the distance! Battle station!
Rusty! Get the cannon!
It's a dead way! River! Get on the gun! Incoming from the south! Everybody! Come to the breach!
Somebody stop him! He's opening the gate!
Stay down!
I've got the girl. Hey! Where do you think you're going?
Thank you.
Hey, Deacon, you're a one-eyed bald-headed freak.
Dog, little help.
Dog? Are you trying to scare me with a dog? I ain't scared of dogs. I ain't scared of no!
Thank you. Where was I? Oh, yeah. Desolate children, you poor lost souls of this floating piece of sheet metal. The provider has spoken.
Really? I don't think so! Seconds! Yeah, good help! You go back! I got some unfinished business to take care of! Come on, fish boy! Get off me! No! My seaplane! You made me hit my seaplane! Why won't you die? No!
No! You destroyed my seaplane! That's okay. I got your woman. I've killed your friends. Who's gonna stop me now? You? Ha! I don't think so. You haven't got a leg to stand on. Ellen, hurry! Get to the boat!
Right! Open those gates! Like the ice gate on dry land. We're not gonna make it!
Hang on!
And so the deacon's threat has ended.